ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับและก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ136 ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้ มาดูเส้นง่ายๆนะครับ เส้นการเงินนี่แหละนะครับ เส้นการเงิน ที่เกิดนะครับบน ป้อง เขาเรียกว่าป้องนิ้วมือนะครับ เส้นการเงิน ลักษณะเส้นก็จะเป็นเส้นนะครับ ที่เกิดตามป้องเนี่ย เส้นการเงินนะครับ ลักษณะ เส้นการเงินนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีป้องเนี่ย ป้องนิ้วมือนะครับเขาเรียกว่าป้องนิ้วมือก็จะมีลักษณะเส้นนะครับที่ ขีดขึ้นไปลักษณะนี้นะครับ บางคนก็2เส้น3เส้นบ้างนะครับ ลักษณะ ลายมือลายเส้นนะครับ เป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่าเส้นการเงินเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับว่าใครมี กี่เส้นแต่ว่าเส้นเนี่ย ถ้าเส้นที่ดีนะครับ เส้นจะต้องไม่ตัดขวาง ก็จะถือว่าดีนะครับ การเงิน มีการคล่องตัวดีนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ตำรับตำราโหราศาสตร์นะครับ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ย เกี่ยวกับลักษณะของเส้นนะครับ ที่เกี่ยวกับเส้นการเงินนะครับ จะพาทุกท่านเนี่ยมาดู นะครับ ลักษณะนะครับ ในส่วนของ การพยากรณ์นะครับ ว่าลักษณะเส้นดังกล่าวคือลักษณะเส้นอะไรนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ลักษณะ ลายมือลายเส้นนะครับ เหมือนทุกคลิปนะครับ อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยดูเส้นหลัก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา เส้นชีวิต ที่ดีนะครับ จะต้องไม่ขาด ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ถือว่าชีวิตในราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ ส่วนเส้นที่2นะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง เส้นสมองนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ เกี่ยวกับปฏิภาณในพิบความเฉลียวฉลาดนะครับ บางคนก็เส้นสมองนะครับ มีลักษณะนะครับที่แตกเป็นลักษณะ2เส้นบ้าง3เส้นบ้าง ถ้า2เส้นนะครับ แตกออกด้านปลายของเส้นสมอง แสดงว่าเป็นบุคคลที่มี เขาเรียกว่า มีความสามารถมากกว่า2อย่างขึ้นไป แล้วก็ถ้าใครมี3เส้น อันนี้เกี่ยวกับความสำเร็จนะครับ เรื่องของ สติปัญญาหรือการที่จะได้มาถึงเงินตาเนี่ยนะครับ จุดที่3นะครับใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ บางคนก็จะมีปลายเส้นนะครับ ที่แยกออกจากกันลักษณะนี้ ใครมีปลายเส้นใจที่แยกออกจากกันเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์นะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ลักษณะเส้น ปลายเส้น ที่วิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส นะครับ มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคน นะครับ ในภายภาคหน้านะครับ ลักษณะ ลายมือลายเส้นที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับ จะพาทุกท่านเนี่ยแหละมาดูลักษณะของเส้นการเงินนะครับ เส้นที่ขึ้น อยู่ตรงป่องนิ้วมือนี่แหละนะครับ ลักษณะเส้นต่างๆที่ขึ้นนะครับ การพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักนะครับ ก็บอกว่าข้อที่1นะครับ จะเป็นบุคคลนะครับที่มีโชคนะครับทางด้านการเงิน นะครับ ข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่หาเงินเก่งนะครับ หาเงินหาทองเก่ง นะครับ ข้อที่3นะครับ เป็นบุคคลที่หาเงิน หรือหากินเนี่ยแหละนะครับคล่องตัวนะครับเอาง่ายๆนะครับ ข้อที่4นะครับเป็นลักษณะลายมือลายเส้นนะครับที่นะครับ จะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ข้อที่5นะครับ บางทีก็มีโชคแบบฟุกๆนะครับ ลักษณะเส้นการเงินที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อที่6นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่ทำธุรกิจ นะครับหลายอย่างนะครับหลายอย่างหลายประการนะครับ ใครที่มีลักษณะ นะครับเส้นที่บริเวณป่องนิ้วมือเนี่ยถือว่าเป็น ลายมือลายเส้นนะครับที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของ การพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทักวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอเรื่องของเส้นการเงินนะครับ เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ